สวัสดีค่ะไพรัตน์ พิทักษ์กุลค่ะ อยู่บ้านผักคำภู ตำบลนาใน อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ ประวัติความเป็นมาเนาะค่ะ เริ่มแรกก็เห็นเบะนะคะ เอ็ดมาตั้งแต่น้อยแล้วค่ะ เอ็ดนำคามเนาะค่ะ ก็เลยเข้าไปขอศึกษานำมัน เบะอยู่บ้านอุ่นดงนะคะ อยู่กลุ่มคามค่ะ เพิ่นก็เลยได้ให้คำแนะนำมาหลายๆอย่างเนาะค่ะ ก็เริ่มปี 2559 ค่ะ ก็ได้เริ่มทำมาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้มาปุคาม ปุฝ้าย แล้วก็มาย้อมเองค่ะ ค่ะ วัตถุดิบที่นำมาทอผ้านะคะเนาะ ก็มีฝ้ายค่ะ ฝ้ายก็ไปเก็บมาอยู่ในสวนเนาะค่ะเนาะ ไปเก็บก็ส่วนมากก็จะไปเก็บตอนเช้าละค่ะ มาแล้วก็เอามาผึ่งแดดไว้ค่ะ แล้วก็เอามาอิ้วค่ะ เอามาอิ้วแล้วก็ได้พอแล้วก็เอาไปดีดค่ะ ไปดีดแล้วก็เอามาล้อค่ะ เอามาล้อแล้วก็จั่งเอามาเข็นเป็นเส้นฝ้ายนะคะเนาะ แล้วก็จั่งได้นำไปย้อมคามค่ะ ในการย้อมคามนะคะเนาะ เริ่มต้นก็คือเอาฝ้ายมาต้มก่อนนะคะ เพื่อไล่มันฝ้ายออกนะคะเนาะ พอต้มแล้ว แล้วก็เอามาพักไว้หน่อยหนึ่งค่ะ เพื่อฝ้ายเย็นซะก่อนนะคะเนาะ จั่งลงไปย้อมในหม้อคามค่ะ ก่อนที่สิย้อมหม้อคามก็ได้ตักน้ำคามออกซะก่อนนะคะ ขันหนึ่ง หลังจากนั้นก็เอาลงไปย้อมอยู่ก้นอันหม้อนะคะเนาะ ก็คั้นค่ะ ก็กำคั้นนับครั้งนะคะเนาะ ก็ 50 เทื่อค่ะ พอครบแล้วก็เอาขึ้นมาบิดแล้วก็ผึ่งฝ้ายออกนะคะ เพื่อให้อันฝ้ายเปลี่ยนสีนะคะ เป็นสีครามค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยไปลงย้อมหม้ออีกต่อไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับสินค้าของเฮานะคะเนาะ ก็มีผ้าพันคอนะคะ ผ้าคลุมไหล่ แล้วก็ผ้าอันสี่ผืนนะคะเนาะ แล้วก็ในการแปรรูปก็นำมาเย็บเป็นกระเป๋าค่ะ เย็บเป็นอันถุงนะคะ หรือว่าย่ามค่ะ แล้วก็เย็บเป็นอันกระเป๋าเล็กๆ ใส่พวงกุญแจค่ะ ถ้าท่านเลินเพิ่นมานมัสการหลวงปู่มั่นก็อย่าลืมแวะมาเบิ่งผ้าครามอยู่อันกลุ่มอันไพรัตน์ พิทักษ์กุลนะคะเด้อ อยู่อันใกล้ๆ เทศบาลตำบลนาในค่ะ อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนครค่ะ